สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พามาเข้าป่าเลาะหาเก็บเห็ดนะคะ เห็ดระโงกค่ะ เห็ดระโงกออกหลายช่วงนี้นะคะ อันนี้ก็หลังฝนตกมันก็อาจสิแฉะๆ แน่นะคะ มาเบิ่งค่ะว่าเฮาเก็บแบบใดเนาะ
ค่ะ นี่ค่ะ ใต้ต้นไม้ค่ะ นี่ค่ะ เพิ่งเจอหมู่เดียวนี่แหละค่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย เบิ่งดู อันนี้อีโพอีเมเห็ดเด้อจ้า โอ้ย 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 ดอกใหญ่อีหลี เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เฒ่าหมดแล้วจ้า <laughs> เฒ่าหมดแล้ว ฮะ
โอ้ย เบิ่งดูค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ขนาดค่ะ มื้อนี้หมานๆ ค่ะ โอ้ย หมานขนาดมื้อนี้ เบิ่งดู
ใหญ่ แล้วพี่น้องเห็นอีกแล้วจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ อุ้ย ดอกใหญ่อีหลีแท้ๆ เบิ่งดูนี่พี่น้อง คักแท้ๆ คักแท้ๆ ป๊าดทิโถ เบิ่งดู เบิ่งมือดู อุ้ย ดูกวาดแถวนี้ดูพี่น้อง ป๊าดทิโถ อื้อหือ คักแท้ๆ เบิ่งดูนี่ เบิ่งดูนี่ อุ้ย ฝนตกนำแน่เนาะ มันก็เลยแปนจ้ะ อู้ สองดอกจ้ะ เดี๋ยวนี้ได้สองดอกคือกันจ้า อุ้ย คักๆ เบิ่งดู เบิ่งอีก เบิ่งดู โอ้ย สะหาไปแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย แม่นบ่พี่น้อง โอ้ย แม่นแม่นแม่น นี่เด้พี่น้อง โอ้ย คักคัก เอาเบิ่งดู อันนี้หาเห็ดเหลืองเด้อ อันนี้หาเมื่อกี้เห็ดขาว โอ้ย เบิ่งดู สาธุ ให้เห็นหลายๆ แน่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งดู คักแท้ๆ โอ้ย เหลืองงาม เหลืองงาม พี่น้อง เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดระโงกเหลืองจ้ะ สวยจ้ะ สวยสวยสวย เบิ่งดู หาดู เบิ่งดู มีไข่อยู่ ที่จริง เอา หาเบิ่งพี่น้อง หาเบิ่ง หาเบิ่ง เบิ่งดู เบิ่งดู ฝั่งนี้เด้ น่าจะมีหมู่มัน เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ รอก่อน รอก่อน โอ้ย เดี๋ยว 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 พี่น้อง พี่น้อง เห็นแล้วจ้ะ นี่ นี่เห็นแล้วจ้า อู้ สองดอก สองดอก โอ้ย คักคักคัก พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่ง สองดอกจ้า โอ้ย สามจ้า อุ้ย คือบ่เห็นเนาะดอกนี่ สามดอกนี้จ้ะ เอ๊ะ เอ๊ะ มีหมู่มัน เอาอีกแล้ว อีก อีกลูกอ้อมๆ เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว นี่เด้ โอ้ นี่ โอ้ย คักคักคัก โอ้ย ดีดีดี ดอกนี้ก็ดี เดี๋ยวลูกมีไข่มันอยู่บ่ มีกล้าสาหร่ายย่าน โอ้ย โอ้ย นี่ สองดอกจ้า โอ้ย นี่ นี่ พี่น้อง นี่ พี่น้อง คักคัก หมูนี่ โอ้ คักแท้ๆ ดูพี่น้อง สี่ดอกจ้ะ สี่ดอก ออกเรื่อยๆ มันก็สิออกขนาดเนาะ อีกแล้วจ้า ที่สาม โอ้ อยู่นี่ได้หลายดอกอยู่เด้
นี่ค่ะ ดอกนี่ โอ้ย ที่จริงนะมีคนย่างผ่านไปแล้วเด้อ แต่ว่าแล้วแต่ดวงเนาะของหมู่นี้ ถ้าเห็นเห็ดหว่างใดแล้วเราก็ต้องเบิ่งบริเวณรอบๆ บางทีมันสิออกแบบเป็นหมู่ค่ะ ออกหลายดอก เราต้องเบิ่งดีๆ ค่ะ
คนหมานน่ะเพิ่นไปก่อนยังไม่เห็นเด้อพี่น้อง อันนี้ประเทศเบิ่งดูนี่จ้ะ โอ้ย หมาน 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 เบิ่งดู เบิ่งดู โอ้ย คือคักแท้พี่น้อง ป๊าดโต เบิ่ง เบิ่ง หมาน หมานจ้ะ หมานจ้า มื้อนี้หมานเด้อ หมาน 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 มันแล้วแต่ดวงเนาะ หาเห็ดนี่ก็ดี เบิ่งดู คือก็เว้าละตาดีได้เนาะ อื้อหือ คักคักคัก เบิ่งดู นี่ดูพี่น้อง นี่ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย หมาน หมาน หมานจ้ะ หมาน หมาน หมานเด้อพี่น้อง อ้าว ดอกเทาแปลงเลย ดอกเทานี่ โอ้ย ตายแล้ว ถือดอกเทาไม่ได้เด้ โอ้ย ตายแล้ว ดอกเทา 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 เออ เบิ่งดู เห็นอีกแล้วพี่น้อง อยู่หว่างเดียวกันนี่แหละจ้ะ อยู่หม่องเดียวกันเลย ถ้าคนหาไม่เป็นกะสิบ่ได้เด้อ เพราะถ้าเห็นดอกหนึ่งแล้วต้องหารอบๆ จ้ะ นี่จ้ะ ได้สามดอก บริเวณเดียวกันจ้ะ ถ้าเห็นดอกหนึ่งแล้วต้องหาเด้อ ต้องหาต่อไปค่ะ หาอ้อมๆ นั่นแหละ เพราะว่ามันต้องออกเป็นหมู่แล้วจ้ะ นี่ค่ะ เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วจ้า เห็นแล้วจ้า เด้อ โอ้ย ค่ะ ค่ะ ดี พี่น้อง มา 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 ดูพี่น้องเห็นอีกแล้วจ้ะ โอ้ นี่จ้ะ
นี่นะคะ เห็ดที่เฮาหามาได้มื้อนี้นะคะ อันนี้ก็สี่ห้าเจ้านะคะ หามาได้แล้วเฮาก็แยกนะคะ เอาออกแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้ามันทับกัน เดี๋ยวมันสิเสียหายเนาะ แยกดอกหนุ่มดอกแก่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พามาหาเห็ดมาเบิ่งแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ